สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง easy home อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการล้างพิษออกจากร่างกายนะคะ เมื่อร่างกายเราสะสมพิษไว้นานๆนะคะ ส่งผลที่ไม่ดีต่อร่างกายนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหวัดบ่อยนะคะ ระบบย่อยมีปัญหารวมถึงเป็นสิวเป็นฝ้าได้นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำเครื่องดื่มอีกหนึ่งตัวนะคะ ที่จะช่วยล้างพิษออกนั่นเองค่ะ
ขั้นตอนแรกเราจะใช้ขิงแก่นะคะ แล้วก็ต้อง บุ อย่างนี้นะคะ แล้วนำไปใส่ในน้ำหนึ่งลิตรนะคะจะได้ในลักษณะอย่างนี้นะคะ น้ำหนึ่งลิตร ใส่ขิงแก่ลงไปเลยค่ะ นะคะ แล้วทีนี้นะคะ เอาไปตั้งไฟค่ะ ให้เดือดพอเดือดนะคะ หรี่ไฟให้ต่ำค่ะ แล้วต้มต่ออีก สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้คุณค่าของยานะคะ ออกมาเยอะๆเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะขวานบางๆนะคะ ในส่วนของ นะคะ มะนาวนะคะ ให้ฝานเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ประมาณสองอันค่ะ นี่นะคะแล้วเราไปจัดการกันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเทนะคะ ในส่วนของขิงลงไปค่ะ น้ำขิงลงไปนะคะ แล้วนะคะ แช่มะนาวลงไปนะคะ เอาเม็ดออก โอ้ยเดี๋ยว ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แช่มะนาวลงไปนะคะ และนะคะ รอให้มะนาวนะคะ เปลือกมะนาวทำไฟเบอร์ให้เต็มที่นะคะ ก็ใช้เวลาประมาณนะคะ สิบ นาทีค่ะ นาทีผ่านไปนะคะ เราจะใช้น้ำผึ้งนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปนิดเดียวพอค่ะ ในช่วงลดน้ำหนักอย่างนี้นะคะ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าเครื่องดื่มตัวนี้นะคะ เราสามารถทานได้ตอนเช้าหลังตื่นนอนนะคะ ทุกวันเป็นประจำนะคะ ซึ่งเราจะมาดูกันว่านะคะ น้ำขิงกับมะนาวเนี่ยมีบทบาทสำคัญอย่างไรในการทำความสะอาดร่างกายนะคะ รวมถึงล้างพิษต่อรวมถึงล้างพิษในร่างกายและทำให้ร่างกายเราสดชื่นมากยิ่งขิงนะคะ อย่างที่เราเคยคุยกันไปแล้วนะคะ ไม่เพียงแต่ช่วยในระบบการย่อยอาหารเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายแล้วนะคะ ยังช่วยล้างพิษตามธรรมชาติอีกด้วยนะคะ ขิงยังช่วยกระตุ้นการย่อยอาหาร ซึ่งหมายความว่าสามารถช่วยร่างกายของคุณนะคะกำจัดของเสียสารพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ ในทางกลับกันนะคะ มะนาวนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินซี ซึ่งจะช่วยให้ร่างกายเรานะคะ ผลิตกลูตาไทโอน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญในกระบวนการล้างพิษนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราไปทำมาแล้วและรู้ว่าประโยชน์นะคะ ของน้ำขิงมะนาวนั้นมีประโยชน์อย่างไร เราต้องเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการดื่มน้ำขิงมะนาวอุ่นๆสักหนึ่งแก้วนะคะ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญล้างพิษและเริ่มต้นวันใหม่ที่ดีนั่นเอง การที่เราดื่มน้ำขิงมะนาวทุกวันนะคะ เป็นการ reset ร่างกายนะคะ ตลอด การที่เราดื่มน้ำขิงมะนาวนะคะ ติดต่อด้วยการที่เราดื่มน้ำขิงมะนาวนะคะ ติดต่อกันนะคะ เป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราจะได้รู้สึกเราจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะคะ ไม่ว่าระบบย่อยอาหาร หรือภูมิคุ้มกันเราดีขึ้นนะคะ หวัดไม่ค่อยมีนะคะ สิวฝ้ากระจะลดลงค่ะ โปรดจำไว้นะคะ น้ำขิงมะนาวสามารถช่วยล้างพิษได้อย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญอย่างหนึ่งก็อีกอย่างและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือรักษาสมดุลอาหารและวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพเพื่อประโยชน์ในระยะยาวนั่นเองค่ะ ในวิดีโอหน้านะคะ เราก็จะมาพบกับวิดีโอสุขภาพต่างๆนะคะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เราลาไปก่อนค่ะ